สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทีเด็ดบอลสกอร์สูงนะครับพบกันเป็นประจำทุกวันนะครับช่วงบ่ายๆของวันนะฮะใครที่ชื่นชอบฟุตบอลยิงกันเยอะครับก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ได้เลยนะครับรับรองว่า มีอัปเดตกันต่อเนื่องอย่างแน่นอนนะครับผมยังไงก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์คอมเมนต์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะครับเพื่อนๆที่กำลังหาที่เชียร์แบบมั่นใจได้ 100% นะครับ นะก็ฝากไว้ด้วยครับที่ @บวก99 ครับถ้าแจ้งว่ามาจากช่องทีเด็ดบอลสกอร์สูงนะครับ นะก็จะสามารถ รับโปรโมชั่นพิเศษได้ด้วยนะครับก็สอบถามได้ที่ทีมงานของเขาเลยนะครับผมโอเคนะครับ ก็ ขอสรุป ผลงานนะครับช่วงกลางเดือนนะฮะ ครึ่งเดือนหลังของเดือนที่แล้วนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับนี่ฮะ จะ มีได้มีเสียนะครับนะสำหรับทีเด็ดบอลสกอร์สูงหน้ากล้องนะครับนะใครที่ได้ตามไปก็จะประมาณนี้ฮะก็ถือว่า กลางๆนะครับ มีได้มีเสียนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเดือนนี้มาติดตามมาดูครับว่าผลงานจะเป็นอย่างไรนะครับนะใครสนใจอยากจะเข้าร่วมกลุ่มได้ตัวเพิ่มเติมนะครับก็ที่ @บวก99 ได้เลยนะครับผมโอเคนะครับตัวเมื่อวานนะครับนะก็อย่างที่ให้ดูไปนะครับ นอร์คอปปิ้งกับเอสเบิร์กนะครับ จบ 3-2 นะครับ ก็สูง สบายๆนะครับตัวนี้ แค่ 21 นาทีเนี่ยก็กินแล้วนะครับนะเมื่อวาน 2.75 เนี่ยกินครึ่งแล้วนะครับแล้วก็มาได้ อีก 2 ลูกครับกินกันไปเต็มๆนะครับ ส่วนตัววันนี้ครับนะก็บอลสวีเดนครับออลสเวนคานครับตี 1ครับ นะในค่ำคืนวันจันทร์ที่ 1 พฤศจิกายน 2564 ครับเดเกฟอร์เจอกับโกเตบอกครับคู่นี้ก็ 2.75 นะครับส่วนแฮนดิแคปเนี่ยเสมอนะครับ เสมอแบบน้ำเท่ากันเลยนะครับ สูสีครับคู่นี้ <coughs> อันดับของเดเกฟอร์เนี่ยอันดับ 13 นะครับ ส่วนโกเตบอกอันดับ 10 นะครับ <coughs> ก็คู่นี้ครับ การเจอกันครับ นะเกมล่าสุดเนี่ยสูงนะครับในบ้านของโกเตบอกตอนนั้นเนี่ยต่ำนะจบ 1-1 นะครับ ผลงานช่วงหลังของเดเกฟอร์ดนะครับนี่ฮะ 8 นัดหลังสุดสูงไป 7 เกมครับผม สูงไป 7 เกมนะครับส่วนทางด้านของโกเตบอกครับ2เกมหลังสุดเนี่ยสูงนะครับแต่ก่อนหน้านั้นก็มีต่ำมา 3 เกมเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนราคา 2.75 หรือว่า 2.5/3 ครับเดเกฟอร์นี่ ถ้าเป็น rate นี้ครับ สูงตลอดนะครับสูงตลอดนะครับส่วนทางฝั่งของโกเตบอกครับ ก็สูงไป2ต่ำไป3นะครับ ก็ถือว่าโอกาสสูงค่อนข้างเยอะนะคู่นี้นะครับผม ส่วนการเล่นในบ้านของเดเกฟอร์ครับสูงครับ8เกมครับต่ำ4ครับ แล้วก็ยกไม่มีนะไม่มียกนะครับส่วนเกมเยือนของโกเตบอกครับสูง6ต่ำ6ครึ่งครึ่ง นะครับก็เท่ากับว่า โอกาสสูงเนี่ยผมมองว่าคู่นี้ ไม่น่าจะพลาดครับ 2.75 รวมกัน3ลูก มีอย่างแน่นอนครับลุ้นเม็ด4เพื่อกินเต็มครับเกมสวีเดนออสเวนคานครับเดเกฟอร์ดกับโกเตบอกนะครับผม นี่คือ1คู่หน้าคลิปในวันนี้ครับก็ใครอยากได้เพิ่มเติมก็ตามที่แจ้งไปครับแอดไลน์มาได้เลยครับที่ @buak99 นะครับก็ มีกลุ่มนะฮะมีกลุ่มพูดคุยกันนะครับใครที่สนใจนะฮะอัปเดตกันเรื่อยๆนะสำหรับทรรศนะฟุตบอลนะครับไม่ได้ให้แล้วหายไปเลยนะก็คุยกันเรื่อยๆนะครับก็สามารถเข้ามาร่วมพูดคุยกันได้นะครับ โอเคครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับสวัสดีครับ